วันนี้ขอ ตอบคำถามต่อจากเมื่อวานนี้นะ มีถามมาว่า ปฏิบัติมาโยมคุณวุฒินะคุณวุฒิวุฒิพัฒน์เนี่ยนะ ปฏิบัติมา7 วันนั่งสมาธิแล้วรู้สึกตัวได้ทั่วตัวแล้วรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงอารมณ์ รู้ถึงอารมณ์ที่มากระทบและไม่ปรุงแต่งต่อแต่ยังไม่เข้าใจการแยกจิตและแยกกาย นะเพราะนั่งสมาธิ รู้ตัวทั่วพร้อมรู้ลมหายใจแต่มันยังรู้สึกถึงว่าจิตกับกายก็อยู่ด้วยกัน นะ อย่าเพิ่งไปคิดแยกอะไรให้มันนะ การแยกนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของปัญญานะ ก็เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ ตัวญาณนั่นแหละคือตัวปัญญา นะไม่ใช่มีหน้าที่ของใครทั้งนั้นหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุนะ พยายามรู้กายรู้ใจต่อเนื่องไม่ใช่แค่นั่งสมาธินะ รู้สึกตัว อยู่ตลอดทั้งวันนะจะทำอะไรก็ให้รู้สึกตัวอยู่นะอย่าไปอยู่ความคิดนะ เมื่อเช้านี้โยมมาเล่าให้ฟัง นะว่ามีคนมาซื้อของที่ร้านซื้อหลอดไฟที่ร้านพอเดินออกมาหน้าร้านข้ามถนนแล้วถูกรถชนตายต่อหน้าต่อตา นะ รถมา100 กว่าชนทีเดียวแบบ ไม่เป็นคนเลยนะเละไปหมดเลย นะกระเด็นไปไกลมากเหมือนกันนะ แล้วก็ปรากฏว่าตัวเองก็นอนไม่หลับ คิดมากเป็นเพราะเราหรือเปล่า นะ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาก็มาซื้อของธรรมดา แล้วก็แค่เดินข้ามถนนไป นะอันนี้ไปเรียกว่าไปเก็บเอาความคิดเนี่ยมาปรุงแต่ง นะแต่ที่จะรู้สึกตัวว่ากำลังคิดอยู่กำลังเผลอคิดอยู่ นะ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราคือพยายามรู้สึกว่ากำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นแหละยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดรู้ทันอยู่ นะส่วนหน้าที่ของการแยกรูปแยกนามเป็นหน้าที่ของปัญญาที่เขาจะทำหน้าที่ของเขาเอง นะอย่าพยายามไปนั่งคิดว่าเมื่อไหร่มันจะแยกทุกที นะหรือพยายามไปแยกให้มันเนี่ยมันไม่ใช่นะอันนั้นมันแยกด้วยอำนาจของอุปทาน นะตราบใดที่ยังมีความรู้สึกมีเราเป็นอะไรอยู่นี่มันก็ยังแยกยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นมีสติสัมปชัญญะรู้ต่อเนื่องดีแล้วนั่นแหละ นะมันถึงจะเห็นเองว่าออกความคิดก็ส่วนหนึ่งจิตที่รู้ก็ส่วนหนึ่ง กายก็ส่วนหนึ่งจิตที่รู้ก็ส่วนหนึ่งนี้เป็นต้นนะ โยม โอชินถามมาแล้วก็บอกว่าไม่ต้อง ตอบแล้วก็ได้แต่ว่าอาตมามองว่าน่าสนใจคำถามนี้นะ บอกว่าเจ้าตัวได้คำตอบแล้วจากการตอบเมื่อวานนี้แต่ว่า คำถามน่าสนใจก็เลยอยากจะ มาอ่านให้โยมฟังบอกว่าเป็นฆราวาสแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยไม่อยากเกิดอีกอายุก็ตั้ง51ปีแล้วทำอย่างไรจะให้ทันชาตินี้ หน้าที่ที่ต้องทำก็ยังมีอยู่ถ้าแบบจริงจังเข้มข้นเต็มที่ต้องทำยังไง นะ มรรคผลนิพพานไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลานะ เป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล นะการทำงานนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเราทำงานไปด้วยแล้ว มีสติสัมปชัญญะอยู่ด้วยเนี่ยนะ หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คำง่ายๆว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ให้คำว่าจิตว่างในความหมายนี้ก็คือว่างจากความรู้สึกว่ามีตัวตนนะ ว่างจากความยึดถือว่ามีเรามีเขา นะทำด้วยอำนาจของสติปัญญาไม่ใช่ทำด้วยอำนาจของโลภะ นะโลภะโทสะโมหะอะไรเงี้ยนะถ้าเราสามารถ นะมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ระลึกรู้ได้อยู่เนืองๆไปตลอด ทั้งวันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าในเวลาที่เราทำงานนั่นแหละคือเวลาของการปฏิบัติธรรม นะเรื่องพวกนี้พูดให้ฟังอยู่บ่อยแล้วนะ มานั่งสมาธิแล้วก็คิดฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อย หลับหลับตื่นตื่นอย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติธรรม นะ เพราะฉะนั้นในการทำงานของเราก็เป็นการปฏิบัติธรรมได้เพียงแต่ว่าขอให้มีสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องกันแล้วกัน นะทีนี้อายุเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ อายุ51ปีก็ไม่ใช่ว่าจะแก่เกินไปซะจน สติปัญญาไม่มีไม่ใช่นะคนอายุ50เนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นวัยที่มันล่วงการผ่านวัยมาพอสมควรแล้วผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก การดำเนินชีวิตมันจะเต็มไปด้วยปัญญาเต็มไปด้วยการพิจารณาไตร่ตรองไม่ทำอะไรวู่วามแบบ เด็กๆแบบวัยรุ่นทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นเป็นวัยในเหมาะแก่การที่จะภาวนาเต็มที่แล้วตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะต้องมีเวลาไปปฏิบัติ นะ จะทันชาตินี้หรือไม่ทันก็ไม่เป็นไรหรอกนะค่อยๆฝึกค่อยๆรู้ไปเดี๋ยวก็ นะ เมื่อ เหตุปัจจัยมันพร้อมแล้ว นะมันก็ เดินต่อได้เองนะมรรคผลนิพพานไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายนะอันนี้ขอย้ำนะ มรรคผลนิพพานของ เรากับมรรคผลนิพพานของผู้เจ้าเป็นเรื่องเดียวกันนะไม่ได้แตกต่างกันนะ อีกท่านหนึ่งถามว่าขออภัยไม่ได้เอาชื่อมาด้วยนะ ใช่การอยู่อย่างธรรมดากับความเป็นธรรมชาติแค่รู้สึกตัวแค่รู้ เป็นกลางวางเฉยในทุกเรื่องที่เขาจะเป็นเอง เพราะรู้และเข้าใจตามความจริงของธรรมชาติและความเป็นธรรมดาเกิดดับเป็นอนัตตาใช่ไหมคะเป็นตัวตรวจสอบตนเองได้ ใช่ไหมใช่นะฮะ จิตมันรู้เป็นกลางมันเองนะไม่ใช่ไปคิดเป็นกลางให้มันนะ พอเราฝึกไปฝึกไปจิตเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นเอง กลมกลืนเป็นธรรมชาตินะกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติมากขึ้น นะ เราจะรู้สึกได้เองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเรานะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ทำสมาธิ พอจิตรวมตั้งมั่นเริ่มย้ายดูกายเห็นกายนั่งหลับ คอเอียงจิตคิดว่าร่างกายคงเพลียเลยออกจากสมาธิแล้วพักผ่อน ถามว่าเกิดสภาวะนี้จะเกิดช่วงทำสมาธิก่อนนอน เท่านั้นช่วงเช้าจะรับรู้สภาวะต่างๆได้ดี ตกลงถามว่ายังไง <laughs> ถามหรือเล่าให้ฟังก็ไม่รู้นะ ก็เห็นว่า นั่งคอเอียงอยู่ก็โอเคนะแสดงว่าสติมันชัดดีนะสติปัญญามันใช้ได้นะ นะเห็นว่ากายมันหลับจิตมันตื่นก็ช่างมัน ก็ดูไปอย่างนั้นแหละอาจจะร่างกายเพลียอย่างที่โยมว่าก็ได้นะ อันนี้คือ คำถามแล้วก็สักครู่นี้เห็นมีคำถาม มาอีกท่านหนึ่งว่า พูดถึงในเรื่องอัตราการยึดมั่นถือมั่น อัตตานะต่อเต่าสองตัวแล้วก็สระอาไม่ใช่ต่อเรือ ต่อรอสระอาอัตรานะความหมายคนละเรื่องกันนะ อัตตานะ การยึดมั่นถือมั่นคิดว่าตัวเองไม่มีตัวตนคิดว่าตัวเองไม่ยึดมั่นถือมั่นถือว่าเป็นอัตตาชนิดหนึ่งไหมครับ หรือว่าการไม่ หรืออะไรเนี่ยหรือว่าการไม่มีอัตตาต้องควบคุมด้วยสติผมเห็นหลายคนที่ทำตัวผิดไปจากธรรมชาติในสิ่งที่ควรจะเป็น นะ มาก็เห็นมาเยอะเหมือนกันพวกนักปฏิบัติ ที่คิดว่าตัวเองเป็นพระอริยะอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมักชอบทำตัวประหลาดนะ เขาเรียกว่า นะยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นนะประเภทอย่างนั้นนะ ชอบทำตัวอะไรมันแผลง นะเคยเห็นพระ อยากจะกินเมื่อไหร่กูก็กินเพราะว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว อยากจะไปแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงก็ได้เพราะว่าผมไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วอะไร ไอ้พวกบ้าๆอย่างนี้มีเยอะนะสมัยก่อนไม่ใช่เพิ่งมีสมัยนี้นะ เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วก็มีนะเอาผู้หญิงไม่นั่งตักโชว์โยมบอกว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่น นะไอ้พวกไม่ยึดมั่นถือมั่นที่จริงมันเป็นความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นนั่นแหละ นะ ที่จริงแล้วไอ้ความว่า ไอ้ ไม่ใช่เรื่องของการคิดเอาว่าตัวเองไม่มีตัวตนนะต้องบอกว่างั้นนะ มันรู้สึกได้เองมันรับรู้ได้เองด้วยปัญญานะไม่ใช่ไปนั่งคิดเอานะ ไม่ใช่คิดเอาว่าไม่มีตัวตน ที่จริงแล้วสภาวะนี้มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้ภาวะที่มันเป็นอนัตตาเนี่ยนะ มันมีอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ของใครไม่ใช่ไม่มีอะไรต้องขอย้ำอีกทีหนึ่ง นะความรู้สึกมันจะว่าเอามันมีอยู่มันมีรูปมีนามอยู่อะ มันมีอายตนะอยู่ นะมันมีธาตุมีขันธ์อยู่ มันมีของมันอยู่โดยธรรมชาติแต่ว่ามันไม่ใช่ของใครนะภาวะของอนัตตาไม่ใช่ไม่มีอะไร นะ เพราะฉะนั้นพวกที่คิดว่าตัวเองไม่มีอัตตานั่นแหละอัตตาเต็มที่เลยนะเพราะว่าที่จริงแล้วนะ คำว่าอัตตาอัตตาในความคิดของคน นะมันก็คือ ไม่เข้าใจสภาวะจริงของมัน นะเพราะจริงๆแล้วอัตตามันก็ไม่เคยมี นะมันเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมัน เพียงแต่ว่าจิตเข้าไปรับรู้ถึงอาการของไตรลักษณ์เหล่านี้นะอ๋อเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันมีเหตุปัจจัยมีเหตุจึงเกิดขึ้นหมดเหตุก็ดับไป มันเป็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติมันเข้าไปเห็นพวกนี้ อย่างเมื่อวานตอบเรื่องของภาวะของพระโสดาบันนี่ขอแนะนำโยมนะ โยมที่สนใจนะไปลอง เสิร์ชหาคำว่าคู่มือพระโสดาบัน นะหลวงพ่อพุทธทาสท่านไปรวบรวมมาจากพระไตรปิฎกทั้งหมดเลยนะที่พระเจ้าตรัสถึงเรื่องของพระโสดาบันเอาไว้ในทุกพระสูตร นะ รู้สึกเป็นไฟล์ PDF นะลองเข้าไปอ่านดูนะ แล้วก็จะเข้าใจนะพระเจ้าตรัสไว้ละเอียดแล้วนะ ลองไปหาอ่านจากตรงนั้น แล้วก็จะเข้าใจดีว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปนั่งคิดเอา มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งเข้าไปเห็นกฎธรรมชาติอย่างนั้นจริงๆนะจิตเข้าไปรับรู้ปัญญามันเกิดขึ้นว่าอ๋อนี่ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ไปสร้างภาวะอะไรขึ้นมาใหม่สักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะ ไม่ใช่มีเราที่จะต้องไปเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งมีเราที่ไม่มีอัตตาอย่างนี้ไม่ใช่ นะมันเห็นเองว่าแม้กระทั่งเราเองก็ไม่ได้มีอยู่จริงเป็นเพียงกระบวนการทำงานของธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่เห็น โยมเพิ่งส่งมาเขียนใส่กระดาษมายาวเหยียดแล้วถ่ายรูปมานี่ นะคงต้องขอเวลาไปอ่านสรุปก่อนนะไม่งั้นมันเวลาไม่พอแล้วนะโยมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตอบใหม่ก็แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นก็ นะฝากโยมไว้นะ ลงมือภาวนาไปเรื่อยๆอย่าทิ้งความเพียร อย่าใจร้อนอย่าไปเทียบเคียงสภาวะของคนอื่นเพราะเวลาเราฟังการตอบคำถามอย่างเงี้ย หรือเวลาที่เราส่งอารมณ์แล้วก็ได้ยินคนอื่นเขาส่งอารมณ์อย่างในซูมอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำไมอ่อนด้อยเหลือเกินทำไมเราไม่รู้เรื่องเหมือนเขา นะ นี่พอไปเปรียบเทียบปุ๊บก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือพยายามที่จะไปทำอะไรให้เหมือนกับ ให้มีสภาวะเหมือนกับที่คนอื่นเขามีซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกัน นะแต่ละคนรับรู้ต่างกันบางทีมันเห็นวัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ยแต่ความคิดมันต่าง นะ ความเห็นมันต่าง นะเพราะอะไรเพราะปัญญามันต่าง นะบางทีเราเห็นไตรลักษณ์เหมือนกันนะแต่อีกคนเรียกชื่อไม่ถูกอีกคนก็เรียกไปอีกแบบนึงก็มีเพราะเวลาเราฟังคนอื่น เขาส่งอารมณ์เนี่ยอย่าไปเทียบเคียงนะ เวลาจะมาฟัง โยมส่งอารมณ์ นะ ก็ พยายามที่จะเอาหลักของปริยัติเข้าไปเทียบด้วยส่วนหนึ่งนะ ที่อาตมาใช้อยู่กับประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยแล้วก็จากการที่ได้ยินได้ฟังโยมส่องอารมณ์หลายร้อยหลายพันคนที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย นะเพราะว่าไอ้ตัวสภาวะญาณจริงๆเนี่ยมันมีหลักของมันอยู่ มันมีตัวสภาวะหลักของมันอยู่ส่วนสภาวะอื่นยิบย่อยเล็กๆน้อยๆทั้งหลายเนี่ย เป็นสภาวะรองลงไปมีก็ได้ไม่มีก็ได้ บางคนอาจจะมีสภาวะพิสดารพันลึก นะเห็นโน่นเห็นนี่พิสดารมาก นะบางคนไม่มีเลยมีแต่ความคิดความฟุ้งความปวดความเมื่อยอะไรก็ช่างนะ ไอ้พวกนั้นไม่ได้เกี่ยว อย่างเดียวคือมันมีปัญญาเข้าไปรู้อะไรเข้าไปเห็นอะไร นี่ถ้าเราจะเอาหลักของพระเจ้ามาเทียบเคียงเนี่ย นะที่พระเจ้าตรัสไว้ก็เกิดนิพพิทาวิราคะนี่อย่างแรกเลยนะ พอฝึกไปฝึกไปเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลายความกำหนัดความยินดี นะคลายความยินดีคลายความยึดถือลงไปได้ นะเกิดความหลุดพ้นขึ้นมานะ ไม่ใช่หลุดจากอย่างไม่ใช่มีเราหลุดพ้นจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันไม่มีเราจะต้องหลุดพ้นจากอะไรนะ มันมีแต่จิตที่มันหลุดพ้นจากความยึดถือของอุปทานทั้งหลาย นะ มันมีปัญญาที่เข้าไปเห็นอย่างนั้น นะไม่ใช่ว่ามีเราที่จะหลุดพ้นจากอะไรแล้วก็มีเราเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะเราจริงๆไม่ได้เคยมีนะ ถ้ามีเราที่หลุดพ้นจากอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาก็เลยกลายเป็นว่าเรานี่ไม่มีอัตตาอย่างที่โยมถามมาตะกี้เนี่ย นะที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรไม่มีใครต้องบรรลุอะไร สักอย่างหนึ่งเหมือนคำว่าพระโสดาบันพระอรหันต์อะไรทั้งหลายเป็นเพียงศัพท์เรียกแค่นั้นเอง นะเป็นสมมุติโวหารที่ใช้เรียกสภาพจิตของบุคคลผู้เจ้าใช้คำว่าบุคคลบัญญัติบัญญัติว่าเป็นบุคคลขึ้นมา คนนี้เรียกว่าอย่างนี้ถ้าสภาพจิตเป็นอย่างนี้เรียกว่าชื่อว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ เป็นศัพท์บัญญัติขึ้นมาสมมุติเรียกแค่นั้นเอง แต่จริงแล้วไม่มีใครต้องบรรลุอะไรไม่มีใครต้องเป็นอะไรมีแต่สภาพของ ปัญญาที่เข้าไปเห็น กฎธรรมชาติกระบวนการทำงานของธรรมชาติแล้ว นะทำให้กิเลสไม่สามารถที่จะมาครอบงำใจได้อุปทานไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดถืออะไรได้แค่นั้นเอง นะอันนี้ฝากโยมไว้ นะส่วนปัญหาที่เหลือจะตอบพรุ่งนี้กันแล้วกันนะขอไปสรุปคำถามก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราสวดมนต์